มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาดามมีไอเทมเด็ดมาแนะนำกันอีกแล้ว นี่เลย Craving and Go Chili Oil พริกคั่วในน้ำมันมะกอกแท้ 100% จากสิงคโปร์ ตัวช่วยเพิ่มรสมีประโยชน์ต่อสุขภาพทานกับอาหารได้หลากหลาย เริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ ทานกับมันฝรั่งทอดกรอบผสมเห็ดทรัฟเฟิลแบรนด์โมโนพีกรัวเม่ค่ะ เมื่อ dip ลงไปแล้วนะคะ จะทำให้มันฝรั่งทอดกรอบของเรามีความเผ็ดเข้มขึ้น หอมกลิ่นพริกกลิ่นทรัฟเฟิลค่ะ อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ทานเพลินๆเผลอแป๊บๆ หมดถุงแน่นอน มาดาม confirm ตัวนี้มาดามขอให้คะแนน9เต็ม 10 ไปเลย และอย่างที่ 2 ก็ยังเป็นของทานเล่นที่เรียกน้ำย่อยได้ดีอย่างขนมปังกระเทียมค่ะ เอามา dip กับเจ้าตัว Craving and Go Chili Oil แล้วมาดามชอบมาก เพิ่มรสแซ่บเข้ากันดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ให้ไปเลย 9.5 เต็ม 10 เมนูที่ 3 นะคะ มาดามขอลองทานกับแซนด์วิชมื้อเช้ายอดฮิตของหลายๆ คนค่ะ โดยวันนี้มาดามเลือกหยิบ roast beef sandwich จาก The Gas Store มาลองทานกับเจ้าตัว Craving and Go Chili Oil ดูค่ะ เมื่อทานคู่กันแล้วตัวพริกคั่วในน้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มรสแซนด์วิชของเราให้เผ็ดซาบซ่านวลกลมกล่อมขึ้น ให้รสที่แตกต่างอย่างมีมิติ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ควรลอง เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 จากมื้อเบาๆ เรามาลองทานกับมื้อหนักๆกันบ้างนะคะ มาดามขอลองทานกับพาสต้าซอสครีมทรัฟเฟิลราดพริกคั่วในน้ำมันมะกอกลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชูรสพาสต้าจานนี้ให้แซ่บกลมกล่อมขึ้น หอมพริกตามด้วยกลิ่นทรัฟเฟิลรสนัวในปาก เอาไปเลย 10 เต็ม 10 นัวโดนใจมาดามมาก เมนูถัดไปมาดามขอลองทานกับอาหารยอดฮิตอย่างพิซซ่าค่ะ วันนี้มาดามเลือกพิซซ่าแป้งบางกรอบนำเข้าจาก USA แบรนด์ New Man's Own ค่ะ มาดามขอบอกเลยนะคะ เมื่อทานกับพริกขั่วในน้ำมันมะกอกแท้จากสิงคโปร์ตัวนี้แล้ว ถูกใจสายแซ่บอย่างมาดาม ตัวนี้มาดามให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ มาดามขอเลือกทานกับข้าวผัด เมนูทานง่ายอร่อยแบบไทยๆกันบ้างค่ะ ด้วยรสของข้าวผัดนะคะ จะเป็นรสชาติกลางๆค่ะ แต่พอเราเติมพริกขั่วในน้ำมันมะกอกลงไปจะให้รสอีกแบบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันนัวหอมพริกทานเพลินๆแป๊บเดียวหมดจาน เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 พอชิมมาถึงตอนนี้แล้ว โดยส่วนตัวมาดามคิดว่านอกจากจะเอามาเสริมรสเข้ากับทุกจานโปรดของคุณแล้ว ยังสามารถนำไป create เมนูใหม่ๆได้ ด้วยความหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวพริก มาดามคิดว่านำมาทำกระเพราเนื้อแซ่บแบบไทยๆ ก็ไม่มีผิดหวัง มาดามขอท้าพิสูจน์ความอร่อย เข้า shop.villamarket.com แล้วกดสั่งได้เลย